องนี่กลับกล่องขึ้นมาแล้วก็ติ๋มกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่น้องสาวแสนสวยกิน มามาลุกลุกลุก
เมื่อย เมื่อยลงกับหมอง เมื่อยลงกับหมอง
เว้าให้ฉันแน่
ระวังได้ละฮันนี่
นี่ ถ่ายคลิปนี่
สิกินข้าวกับยังเมา
อืมถ่ายคลิปกินข้าวกับน้องสองคน
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวเด้อ กินข้าวน้ำกัน ได้ยังก่อนนั้นโอ้ยลวกผัก
ลวกดอกแค่ตัว
ดอกแค่กับดอกเอ่อ
ใบผงชูรส
ใบผงชูรส
โอ้ยปวดมือ
มาทีค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ แม่ติ๋มกับบ่ใครได้ทายปานใดพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี่หนาวคักเนาะ
หนาว
หนาวจนกันเว้ยเมื่อคืน
โอ้ปนบะทู่อวดหัวเด้อพี่น้อง ปนบะทู่ จะซีมกันซีมก่อนเด้อ นี่สิ อืม อือ
เอาข้าวเหนียวติ โอเค มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน
เนี่ย <coughs> เบย
ค่ะค่ะค่ะ
เลิศ
อันนี้ปวงแล้วไม่ได้กินข้าวในห้องจ้ะเนาะ
แซ่บจากของกินนี่ดีตัวสันอันนี้
โอ้ยของกินแล้วเนาะ เอา
เอามามามาพี่น้อง ทอดปลาหมึกกับโอ้ทอดปลาหมึก
เกิดปลาหมึก
ทอดปลาหมึกกับชิ้นแดดเดียวฮะพี่น้องกินน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ ลวกผัก
เสียบค่ะ
ห่อนๆเลยนี่
อ้าวไปพุ่นข้าวเหนียวกินข้าวเจ้า กินคนไทย เบิ่งดูพี่น้อง ทอดเนื้อทอดปลาหมึก
ทอดปลาหมึก
อืม
ป่นนี่คุยเอานะจ๊ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี สมองสุแจมื้อนี้งานกะ คือสิบ่คือเนาะบ่คือแล้วแม่นบ่ ยกเลิกแล้วแม่นบ่
รอดไปจักหน่อยกัน
อืม
เนื้อมากใส่ เนื้อให้หมู
เนี่ย อยู่ตัว แซ่บอยู่อยู่ตลาดนัด เป็นไง
อาจารย์ไม่หนูนะ
อ่ะเอา
รสหวานเอ้า โอ้ย
อิหยัง มัน
สั่งบกม่วงปลาไม่กิน หาเกี๊ยวมาหน่อยใส่น้ำมัดยอง
ย่องหยัง
เนาะ ยองเกี๊ยวมาหน่อย
บ่มีดอก
คืออยาก
มองข้ามเขาปุ๊กลุกอยู่พี่น้อง อืม
เนี่ย
อืม ครับครับ จางบ่ป่นน่ะ
อืม
พอดีจ้ะ หิวอะไรพี่น้อง <coughs> ขอเศร้าเขาดีเนาะเห็นปะ ขอเศร้าขอเศร้าพี่น้อง อันแม่นกว้างเขาน้อยนี่ขาแม่ถิ่มมา
ก็เนี่ยมันไงเนี่ยน้อยกองเขา
อืม
ลวกดอกแค่โอ้ย
ใช่ปะ
ครับ
มันบ่ขมเกสรบ่ต้องเอาออก
มาเด้อคนดังเลยจนหอดคนดังเถอะเนาะ
ถ่ายคลิปนี่
หืม
ถ่ายคลิป
เอิ้นไปน้ำคลิปเนี่ย
อืม บ่เผ็ดเด้อ อืม
กินกับน้องสาว น้องเพชร มีไผเพชรสมันจ้าคน เคยเห็นมาสดปน
อืม คุณพ่อแม่เพิ่นบอกว่าใส่น้ำหลายๆ มันปนอยู่พี่น้อง อืม
อันนี้ลวก
ปนปน
ยอดดอกแค่ อืม
พี่น้อง บน ข้าวเหนียวพ่อแหลม อร่อยมากในสามโลกเลย
โรคเบาหวานความดัน
เคยเป็นบ้านละโรคบ่
อืม
มือนึงเป็นอีกโรคนึง มือละโรค อันนี้ปลาหมึกทอดพี่น้อง กินแห้งทอดปลาหมึก ปลาหมึกเจียบยนบ่เข้ม บอกคนจงไม่อยู่เลย
อืม ส่งมาอีกในเด้อจ้า
อร่อยมากเลย
ปลาหมึกแห้ง นี่ก็กินน้ำโคก
อร่อยมาก
อืม
ถ่ายคลิปเดี๋ยวได้คลิปคลิปนึงเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแม่ติ๋มนำเด้อ ในช่อง ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official พี่น้องเด้อ
ใช่ยังวะ บ่ได้ไปล่ำกระด้างรถต้น
ยกเลิกแท้บ่
จัก
คือแล้ว พี่น้องหิวน้ำบ่หิวข้าวน้ำบ่ <laughs> มาเด้อมาเด้อ เอาพี่น้อง
โอ้ย
มึงทำข้าวปุ๊กลุกมันถึงแรง ดูทำข้าว
อืม
อืมมึงเป็นเลยพี่น้อง ปุ๊กลุกแซ่บเลยเอาคลิปเนี่ยไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้ำพองขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะกำลังเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้องเอ้ย เออ อันเฮ็ดกับข้าวกินแก้ซ้ำใน <laughs> ซ้ำในมายายปวงยายปวงกับมาได้สิมากินข้าวกินข้าวหิวข้าวว่าหั่น
หนูเขาว่าหวานขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆกำลังลวกผัก
เตรียมของเตรียมตัวถ้าไปเบิดเงินพันกว่าบาทมื้อนี้ไปซื้อของที่ไปเล่นมื้อแรก
เออเออเออคิดว่าสิได้เรียนบ่มื้อนี้
หน่อยมาก
ป้า ดให้
เปิดสิ
พ่อโจบอกว่าเพิ่นสิ บางเทื่อเพิ่นสิยกเลิก
<laughs> หูจัก
บ่บางนะมันหนาแล้ว
หูจัก <laughs> น้องปอนว่าบางเทื่อเพิ่นก็ยกเลิกไปแต่น้องปอนก็ยังบ่จัก
มึงลุงจะหากฎหมาย
แม่ติ๋มกำลังลวกผักพี่น้องลวกดอกแค ดอกแค
คอยว่าจะสิร้องเพลงนี้
เธอไม่แค
ไปหยังไปหยังไปหยัง โอ้ย เขาอยู่น้ำกุฏิเตาแก๊สอยู่น้ำกุฏิกู ไปหยัง
กำลังนอนอุกอ่างเหมือนกันจากบาทมันนี่ไปตลาด
หิวข้าว อืม
เหมือนกันจากบาทมันนี่ไปตลาด
เงินสามพันเลย
อืม
อืม
ลงทุนมาคักติ
เงินสามพัน
โอ้ยปวดแต่ลิตุนน้องขอที่พี่น้องนอนหายเลย
ซื้อผ้าห่มซื้อกระเป๋า ซื้อสูท
เอาผ้าห่มเจ้าบ่มีติ
ซื้อ
ไม่ซื้อให้ผู้ชาย
ซื้อมาห่มเจ้าของนี่ล่ะจ้า
บ่ ว่ามันซื้อให้เขาที่ อืมนอนไห้พี่น้อง นอนไห้นอนไห้ อ่ะแม่ติ๋มสิกลับกล่องกลับขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะ
จ้าจ้า